กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับเลขห้าตัวออกหกศูนย์ห้าสี่ห้า หกศูนย์ห้าสี่ห้าเลขสามตัวบนออกห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้าเลขสองตัวบนออกสี่ห้า สี่ห้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับเลขห้าตัวออกหกศูนย์ห้าสี่ห้า หกศูนย์ห้าสี่ห้าเลขสามตัวบนออกห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้าเลขสองตัวบนออกสี่ห้า สี่ห้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับเลขห้าตัวออกหกศูนย์ห้าสี่ห้า หกศูนย์ห้าสี่ห้าเลขสามตัวบนออกห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้าเลขสองตัวบนออกสี่ห้า สี่ห้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะครับ